สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาสิงห์ราศีสิงห์ทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นการทำนายนะคะ งานเด่นแล้วก็เลขนำโชคค่ะ เป็นการทำนายเกี่ยวกับงานเงินนะคะของชาวสิงห์นะคะ ในช่วงเดือนเมษายนนะคะ ให้กับชาวสิงห์โดยทั่วๆไปเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็การทำนายครั้งนี้นะคะ จะมีการบอกเรื่องราวเกี่ยวกับโชคลาภด้วยนะคะ แล้วก็การวางแผนเกี่ยวกับงานเงินและวิธีการป้องกันรวมถึง ให้ระวังในเรื่องสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นด้วยนะคะ ได้อย่างทันท่วงทีเนาะ แล้วก็ การดูนะคะ ดูตามวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะคะ ใครทราบลัคนาไทยดูตามลัคนาได้เลย ใครที่อยากจะดูตามราศีส้มปักหมุดวันที่ไว้ให้ด้านล่างแล้วนะคะ อย่างที่บอกไปค่ะว่าการทำนายครั้งนี้นะคะ ทำนายให้กับชาวสิงห์จำนวนมากๆ เพราะฉะนั้น การที่จะเอาไปตัดสินใจ สิ่งสำคัญในชีวิตเกี่ยวกับงานเงินเนี่ยส้มไม่แนะนำนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าดูเพื่อเป็นการป้องกันก่อน ดูเพื่อเป็นการวางแผนวางแผน วางแผนรวมๆเนี่ยนะคะโอเคนะคะ แต่ถ้าเกิดต้องการที่จะตัดสินใจอะไรที่สำคัญเนี่ยต้องดูดวงส่วนตัวนะคะ กับหมอดูนะคะ ใครที่อยากจะดูส่วนตัวกับส้มก็แอดไลน์ ไอ ดี สอบถามค่าครูมาจองคิวกันได้นะคะ แล้วก็ใครผ่านมาชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดทุกคลิปของส้มด้วยนะคะโอเค เริ่มกันเลย ชาวสิงห์คะ คุณ control ตัวเองเยอะมากๆนะคะ ได้ไพ่ราชานะคะ ราชาถือดาบหัวกลับนะคะ คุณเป็นคนเก่งอยู่แล้วค่ะ การจัดการงานต่างๆ คุณสามารถทำมันไปได้ด้วยดีนะ ถ้าเกิดว่าคุณไม่ control ตัวเองมากจนเกินไป บางคนถามว่า control ตัวเองมากเกินไปคืออะไร การที่คุณ เป๊ะมากเกินไป การที่คุณ คิดว่างานเนี้ยมันต้องทำให้เสร็จนะคะ เพราะว่าส้มเห็นเกี่ยวกับปัญหาของ The Hangman อาจจะมีงานค้าง งานค้างๆนะคะ อย่าปล่อยให้มีงานค้าง อย่าปล่อยให้มีดินพอกหางหมู อาจจะเกี่ยวกับหนี้สินหรือว่าอะไรต่างๆที่ทำให้คุณเครียด แต่ว่า คุณสามารถจัดการมันได้อยู่แล้ว ภายในเวลาที่ ไม่คุณไม่ต้องฟิกมันมาก อืม นะคะ ยิ่งคุณฟิก ยิ่งคุณทำให้มันเป๊ะ ยิ่งคุณต้องการให้มันเกิดขึ้นเร็วมากเท่าไหร่ มันยิ่งจะช้านะ เพราะฉะนั้นปล่อยให้มันเป็นไปตามครรลองตามเวลาของมันน่ะ ที่ควรจะเป็น นะคะ เออ คุณเป็นคนเก่งอยู่แล้ว แค่ทำตาม step ของมัน อย่ารีบมากเกินไป และอย่าปล่อยมากเกินไป ทางสายกลางเนาะ สุดท้ายก็มาจบที่ทางสายกลางนะคะ ของ ศาสนาพุทธนะคะ เออ เอาแบบ กลางๆ เอาแบบปล่อยบ้างอะไรบ้าง ใช้ชีวิตให้เหมือน เอ่อ ปลาวาฬ ใช้ชีวิตให้เหมือนปลาที่แบบเขาไปตามน้ำตามคลื่นบ้างแบบนี้นะคะ มันจะทำให้หลายๆอย่างสามารถปลดปล่อยไปได้ด้วยดีอย่างที่บอกค่ะ อย่าใจร้อน <laughs> อย่าใจร้อนนะคะ The Tower มาเลย ชาวสิงห์จะใจร้อนมากๆนะคะ ในช่วง เมษา ส้มไม่แนะนำให้ลงทุนอะไรทั้งนั้นไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่นะคะ อย่ารีบร้อนเด็ดขาดดูดีๆนะคะ อย่าใจร้อน อย่าเครียดมากเกินไป คนลูกน้องใน control ของคุณเนี่ย ลูกน้องที่คุณดูแลอยู่ก็จะเครียดตามคุณไปด้วยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้คุณใช้ทั้งพระเดชแล้วก็พระคุณในการปกครอง และทุกอย่างจะโอเคขึ้นนะคะ ใจเย็นๆค่ะ ในการทำอะไรไม่ว่าจะเป็นเอกสารงานการสะสางงานอะไรต่างๆ เข้าใจค่ะว่าบางทีอ่ะเวลามันก็บีบมาเนาะนะคะ แต่ว่าในเมื่อเราปล่อย <laughs> บางทีเราปล่อยให้มันมาจนถึงจุดนี้แล้วเนี่ย สิ่งสำคัญก็คือว่าถ้าเครียดมากเกินไปมันจะยิ่งช้า เพราะว่า ยิ่งรีบยิ่งเครียดยิ่งช้า เพราะว่ากลายเป็นว่าเราอาจจะเผลอมองอะไรบางอย่างไปเราต้องกลับมาแก้ใหม่ เพราะฉะนั้น ค่อยๆดูเหมือนเดิมดีที่สุด สำคัญคือต้องรอบคอบ รีบได้นะ แต่ต้องรอบคอบมากๆเลยนะคะ เออ อ่า ในเรื่องของการเดินทางไกลนะคะ อาจจะเสียเงินไปกับการเดินทางไกลหรือว่าการไปเที่ยวนะ นิดนึงนะคะ เพราะว่าในช่วงเดือนเมษาเนาะ ไปหาครอบครัว นะคะ ไปหาครอบครัวนิดนึงก็เสียเงินกับการเดินทางนิดนึงไม่เป็นไรนะคะ คุณค่อนข้างมีเสน่ห์มากๆในเรื่องของ เอ่อการทำงานการพบปะผู้คนนะคะ แต่ว่า คือคุณมีเสน่ห์แบบไม่ต้องเสริมอะไรเลย เพียงแต่ว่าคุณใช้คำพูดนะคะ เวลาใช้คำพูดเนี่ย ใช้คำพูดให้ให้ดีเหมือนกับที่เสน่ห์คุณมี แล้วมันจะเสริมนะคะ เสริมเสน่ห์ในตัวคุณให้การขายต่างๆ การพบปะผู้คนดีมากขึ้นไปอีกนะคะ เงินก็ส้มว่ามันเป็นเรื่องของหนี้สินเก่าๆมากกว่า นะคะ แล้วก็อย่างที่บอกว่าเป็นการท่องเที่ยวนะคะ อืม งานที่เหมาะนะคะ งานที่ทำได้ดีมากๆในงานเด่นนะ ในช่วงนี้ นะคะ งานที่ทำได้ดีมากๆ แล้วก็งานเด่นมากๆในช่วงเดือนเมษาก็คือ งานที่เกี่ยวกับฟืนไฟทั้งหลาย และงานที่เกี่ยวกับ อาคารนะ การก่อสร้าง รับเหมาก่อสร้าง พวกการก่อสร้าง พวกอุปกรณ์ไฟฟ้า เอ่อ ต่างๆ ดีทั้งหมด นะคะ ดีทั้งหมดเลย เกี่ยวกับธาตุไฟอ่ะ เออ ธาตุไฟ แล้วก็พวก เจาะเสาเข็มอะไร อา อาคาร เกี่ยวกับอาคารสถานที่นี่ดีหมดเลยนะคะ โอเคค่ะ มาดู โชคลาภกัน โชคลาภชาวสิงห์นะคะ มาจากทางไหนบ้างนะ โชคลาภของชาวสิงห์นะคะ จะมาจาก เป็นไปได้ว่าอาจจะมาจากแฟนเก่านะ นะคะ มาจากคนผิวขาวร่างเล็กนะคะ ถ้าไม่ใช่ถ้าคนนี้ไม่ใช่แฟนเก่าเนี่ยก็จะเป็น คนที่ทำงานกับเราด้วยนะอืมคนที่ทำงานกับเรา คนที่อยู่ใกล้ๆเราที่อายุน้อยกว่าชาวสิงห์ นะคะ ผิวขาวร่างเล็กนะคะ ผู้ชายนะ อืม ผู้ชายเหมือนกัน นะคะ คนนี้ใช้เงินเก่งอยู่พอตัวเลยนะคะเอ่อเป็นชาวธาตุดิน นะคะ ได้ไพ่ราชาถือเหรียญนะคะ คนนี้อาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ รูปร่างอวบๆผิว ผิวได้ได้ทุกสี <laughs> ผิวได้ทุกสีนะคะ แต่ว่ารูปร่างเขาจะไม่ไม่ผอมนะ รูปร่างพอดีตัวไปจนถึงอวบอ้วนนะคะ คนนี้จะเจ้าเนื้อนิดนึงนะคะ โชคลาภจะมาจากเขา เขาอาจจะเป็นแฟนคุณก็ได้ หรือคุณพ่อคุณก็ได้ นะคะ หรือพี่น้องคุณก็ได้ นะคะ แต่ว่าลักษณะเป็นเจ้าของธุรกิจ แล้วก็ช่วงนี้เขาอาจจะได้เงินมาเยอะ แต่ก็มีภาระในเรื่องของการใช้จ่ายเยอะเหมือนกัน โชคลาภจะมาจากคนนี้ นะคะ มาดูเลขนำโชคกันค่ะ เลขนำโชคของชาวสิงห์ค่ะ มีเลขอะไรบ้าง เลขหกนะคะ เลขหก Six of Pentacles นะคะ เลขหกค่ะ แล้วก็ เลขสิบค่ะ Ten of Wands นะคะ แล้วก็ เออ เลขสิบจริงๆอะนะคะ คือเลขสิบเลยนะ มันไม่ใช่แค่หนึ่งศูนย์นะ แต่มันต้องเป็นสิบ พอ Justice ก็มานะคะ Justice ก็มานะคะ ก็เลขสิบเหมือนกันนะคะ เลขสิบ เลขแปดนะคะ แล้วก็เลขสองหรือเลขห้า นะคะ สองดาบหัวกลับนะคะ โอเคเนาะ มาดูบทสรุปนะคะ บทสรุปงานเงินค่ะ ของชาวสิงห์นะคะ บทสรุปงานเงินของชาวสิงห์นะ เมษานะคะ บทสรุปเป็นอย่างไรนะ The Chariot ค่ะ การร่วมหุ้นร่วมทุนกับชาวต่างชาติ ส้มว่าให้ชะลอไปก่อนก็ได้นะ ถ้าใครคิดจะร่วมหุ้นร่วมทุนกับชาวต่างชาติ ส้มบอกเลยว่าใจเย็น ให้มากๆนะคะ คือกับหัวหน้างานที่เป็นผู้ชายหรือว่ากับหัวหน้างานที่เป็นชาวต่างชาติ เขาจะอีโก้แรง มันไม่ใช่ว่ามันจะไม่ดีนะ เขาอีโก้แรงค่ะ แต่ว่า ในการเข้าหาในการพูดคุยต้องยอมรับนับถือเขานะ ถ้าเราเอาอีโก้เราไปชนกับเขาไม่ได้อะไรนะคะ อืม ถ้าเรายอมรับนับถือเขาแล้วก็เอาข้อดีของเขาเนี่ยมาเป็นประสบการณ์ในการทำงานของเราเนี่ยจะดีมากๆ อืม นะคะ จะมีอาการซึมหน่อยๆนะคะ บอกเลยชาวสิงห์คุณเอา สิ่งที่ต้องระวังคืออย่าเอาความตรงเป๊ะหนึ่งดาบมานะ อย่าเอาความตรงความเป๊ะความ เอาชนะคะคานอะไรต่างๆ คือคุณเป็นคนเก่ง คุณสามารถแก้ไขปัญหาในหลายๆอย่างในเกือบทุกอย่างเลยในชีวิตของคุณเนี่ย ในช่วงเมษาเนี่ยทำมันได้ดีมาก ทำได้ดีมากในชีวิตส่วนตัวคุณเองนะนะคะ ในเรื่องงาน งานที่คุณรับผิดชอบด้วยตัวเอง คุณทำมันได้ดีมากๆ แต่ว่าการพูดคุยกับบุคคลอื่นนะคะ มันอาจจะทำให้คุณซึมได้นะ การพูดคุยกับบุคคลอื่นในที่ทำงานเมื่อพอคุยไปแล้วคุณเอาความคิดของตัวเองออกไปแล้วเหมือนฟาดฟันเหมือนไม่ยอมกันนะคะ แล้วกลายเป็นว่าคุณต้องกลับมานั่งคิดว่าเอ้ยไม่น่าพูดออกไปเลยอะ เออ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกค่ะว่าอารมณ์นะคะ ในเรื่องของอารมณ์สำคัญมากนะคะ ที่เก็บไว้บ้าง เออ เก็บเก็บไว้บ้างนะคะ แล้วเราจะได้ไม่ต้องมาเสียใจทีหลัง นะคะ อืม ในเรื่องของเงินก็ส้มว่ามันเป็นเงินที่อาจจะใช้ไปกับการลงทุนนะคะ ทำสวนทำไร่หรือว่าอะไรแบบนี้มากกว่า ซึ่งมันก็จะให้ผลงอกเงย แต่ว่าอาจจะไม่ใช่ในช่วงนี้เนาะนะคะ อาจจะมีการเสียเงินกับเรื่อง เอ่อ เกษตรอะไรต่างๆ หรือว่าอาจจะเป็นการลงทุนทางอื่นก็ได้นะคะ แต่อย่างที่บอกว่ามันเสียค่อนข้างเยอะ ส้มไม่อยากให้ลงทุนตอนนี้ อยากให้ชะลอในเรื่องของการลงทุนไปก่อนนะคะ ส่วนเรื่องอื่นๆเนี่ย ในเรื่องของงานอะไรที่มันค้างค้างหรืออะไรที่มันเยอะ คุณจัดการมันได้อยู่แล้วนะคะ เพียงแต่ว่าปล่อยให้เวลามันแบบ ผ่านไปแบบโอเคเนาะ ให้มันมันจะ smooth ถ้าเกิดว่าคุณไม่เร่งรีบรีบร้อน หรือว่าบังคับตัวเองมากเกินไปนะคะ เท่านั้นเอง โอเค มาดูไพ่ Oracle กันนะคะ มีอะไรจะแนะนำชาวสิงห์บ้าง ในเดือนเมษานะ ในเรื่องของงานเงินนะคะ Everything's okay นะ Don't worry it's all working out in a beautiful way อย่างที่บอกว่า คุณกังวลทำไมนะคะ ทุกอย่างอ่ะมันดีอยู่แล้ว มันโอเคอยู่แล้วนะคะ อย่าไปเครียดค่ะ เนาะ บางทีมันมีงานค้างอะไรก็ ก็ทำมันไปตาม step อ่ะ เออ <laughs> ทำมันไปตาม step ค่ะ นะคะ ไม่มีใครมาว่าคุณหรอก เออ เพราะเขาก็เห็นอยู่ว่าคุณทำงานทุกวัน นะคะ เพราะฉะนั้นทำมันไปตาม step ที่ควรจะเป็น เพราะทุกอย่างมันโอเคอยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องเร่งรีบ ไม่ต้องรีบร้อนนะ Spiritual teacher ค่ะ Your life purpose involves teaching others about healing and spirituality นะคะ สำหรับไพ่ใบนี้มาบอกว่า คือ ชาวสิงห์คุณเคยสอนอะไรคนอื่นเนาะคุณเคยสอนอะไรคนอื่นนะคะ คุณเคยบอกอะไรคนอื่น บางทีถึงเวลาเนี้ยเวลาที่ในเรื่องของการทำงานของคุณในเรื่องของการเงินของคุณ เวลาที่มีปัญหาหรือว่าเวลาคุณซีเรียสเวลาคุณเครียดนะคะ คุณอาจจะต้องเอาคำที่คุณเคยสอนคนอื่นมาปรับใช้กับตัวเอง ลองนึกดูซิเวลาที่คุณมีปัญหาแบบนี้ณตอนนี้คุณมีปัญหาแบบนี้ เวลาที่เพื่อนคุณมีปัญหาแบบนี้ คุณเคยให้คำปรึกษาว่าอะไร แล้วลองเอาเอาคำแนะนำที่คุณเคยให้เพื่อนคุณอะเอามาใช้กับตัวคุณเอง อืมนะคะ จะดีที่สุดนะคะ บางทีเราก็ลืมเนาะ บางทีเราให้คำปรึกษาคนอื่น แต่ว่าเราก็ลืมไปเวลาเราเกิดปัญหาจริงๆ มัน มันมืดไปหมดนะคะ มันมืดไปหมดว่า เอ๊ะ เราเคยเกิดปัญหาอย่างนี้หรือเปล่า หรือว่าเราเคยให้คำปรึกษาใครไปแบบนี้หรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นลองนึกดู และเอามาปรับใช้กับตัวเองนะคะ You've got the power นะคะ uh, use your abilities to resolve this situation you can do it นะคะ คุณทำได้ทุกอย่าง คุณมีพลังงานที่ดีล้นเหลือนะคะ ได้ไพ่ หนึ่งดาบ ไม่ว่าจะทำอะไร คุณจะได้รับชัยชนะ นะคะ เพียงแต่ว่า จิตใจของคุณเท่านั้นเองนะคะ ทำให้มัน ฮึดขึ้นมานะคะ จิตใจของคุณไม่ว่าจะทำการสิ่งใดนะคะ ในช่วงของเดือนเมษา การสอบ การเรียน การทำงาน การลงทุนนะคะ คุณจัดการมันได้ทุกอย่าง มันจะดีมากๆเลยด้วยซ้ำ นะคะ ปลดปล่อยอะไรที่มันเป็นความรวดเร็วนะคะ ความไม่รอบคอบนะคะ ทิ้งไป แล้วก็ทำทุกอย่างด้วยความรอบคอบและมุ่งมั่นตั้งใจ ความสำเร็จจะเป็นของชาวสิงห์นะคะ โอเคเนาะ แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณชาวสิงห์ทุกท่านที่รับชมคลิปส้มนะคะ ลาไปก่อนไปเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ